ห้า จุดเช็คอินเขาใหญ่ที่ห้ามพลาด ดุ๊กพาไปพามาเติมธรรมชาติที่เขาใหญ่ เช้านี้ขอฝากท้องไว้ที่ข้าวแกงบ้านสวนหนึ่ง อร่อยทุกอย่างเลยครับ ปักหมุดมาจุดเช็คอินที่ หนึ่ง น้ำผุดธรรมชาติบ้านท่าช้างหรือน้ำผุดปากช่อง เป็นตาน้ำที่มีน้ำผุดออกมาตลอดทั้งปี มีทางเดินเล็ก ๆ ที่เป็นทางดินและทางปูน ส่วนบรรยากาศรอบๆเนี่ยจะเป็นบ่อน้ำก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่นมากๆ อากาศก็สดชื่นเย็นสบาย แล้วที่ดุ๊กชอบที่สุดเลยก็คือน้ำเขาใสจนเห็นหินด้านล่างเลย น้ำใสน่าเล่นขนาดนี้ดุ๊กเลยเตรียมชุดมาเล่นน้ำด้วย น้ำไม่แรงสามารถลงเล่นได้ จุดเช็คอินที่ สอง จุดชมวิวกม สามสิบ เขาใหญ่ จุดตรงนี้เราสามารถจอดชมวิวกม สามสิบ จุดไฮไลท์ที่มองเห็นป่าเขาสุดลูกหูลูกตา ยืนรับลมเต็มๆและสูดอากาศให้เต็มปอดเลยครับ และไปกันต่อจุดเช็คอินที่ สาม หอดูสัตว์หนองผักชี เพื่อจะโชคดีได้เห็นน้องกวางหรือช้างออกมาเดินเล่น แต่กลายเป็นวิ่งลุยฝนแบบนี้โคตรมันเลย เส้นทางนี้เดินไม่ยากครับ เป็นทางดิน แต่ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยก็ระวังลื่นด้วย เดินเสพอากาศเย็นๆอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศา เดินมาสักพักก็จะถึงหอดูสัตว์หนองผักชี เป็นจุดส่องสัตว์แล้วก็จุดชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา ฝนหยุดตกก็จะมีหมอกจางๆ ให้เราได้นั่งชม กินมื้อเที่ยงที่ร้านลับบ้านพักรับรองกองทัพอากาศเขาใหญ่ เป็นร้านตามสั่งเล็กๆ แต่บอกเลยว่ารสชาติเหนือความคาดหมายมาก ใครมาแคมปิ้งหรือเที่ยวแถวนี้มาฝากท้องที่ร้านนี้ได้เลย ต่อมื้อนี้ด้วยของหวานร้านกาแฟเขาใหญ่ ร้านจะอยู่ในลานกลางเต็นท์ลำตะคอง ราคาหลักสิบวิวหลักล้าน เป็นคาเฟ่ที่วิวสวยสุดๆ ไปต่อจุดเช็คอินที่ สี่ อ่างเก็บน้ำสายสอน เป็นจุดที่ทุกคนต้องแวะถ่ายรูปเพราะว่าสวยทุกเวลาเลยครับ ปิดท้ายทริปนี้แบบสวยๆ กับจุดเช็คอินที่ ห้า น้ำตกเหวสุวัตเป็นไฮไลท์ของเขาใหญ่ที่ต้องมาให้ได้ จอดรถแล้วลงไปเที่ยวน้ำตกได้เลย ส่วนเส้นทางการเดินลงเนี่ยจะเป็นทางดินสลับปูน ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ จุดที่ดุกลงมาถึงเนี่ยจะเป็นจุดที่ชมน้ำตกแบบใกล้ๆ ชมวิวแบบใกล้ขนาดที่ว่าจะถึงม่านของน้ำตกเลย วันที่ดุกไปฝนลงบางๆทำให้น้ำแรงกว่าปกติ แต่มีสายลุงให้เรานั่งชม ทริปนี้เดินทั้งวันมั่นใจทุกก้าวเพราะดุกพาเจ้า Skechers GOwalk eight มาลุยด้วยกันทั้งทริปเลย เดินเยอะยืนนานแบบดุกต้องรุ่นนี้ ทั้งเบาทั้งนุ่มใส่สบายสุดๆ ใครชอบธรรมชาติแบบนี้เซฟคลิปนี้ไว้ได้เลยครับ ครั้งหน้าดุกพาไปจะพาไปลุยที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ